แสงไฟสีสวยงามที่ประดับตกแต่งในธีมบรรยากาศคริสต์มาสนะคะ มีหลายคนมายืนต่อแถวรอชมอยู่นี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้มาจากไฟประดับสวนสาธารณะหรือว่าเทศกาลแสงสีอะไร แต่ว่าเป็นไฟประดับบ้านคนนี่แหละค่ะในช่วงคริสต์มาสในย่านสวาโซนาอเวนิวของซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ ซึ่งก็ตกแต่งได้อย่างสวยงาม จนมีนักท่องเที่ยวตั้งใจเดินทางมาชม แล้วก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วย ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่บ้านหลังเดียวเท่านั้นนะคะที่เล่นใหญ่ขนาดนี้แต่เป็นเกือบทั้งย่านสวาโซนาอเวนิวทีเดียวค่ะ ธรรมเนียมแบบเล่นใหญ่ไฟกระพริบนะคะ มีที่มาจากบ้านหลังหนึ่งค่ะ เขาริเริ่มประดับไฟชุดใหญ่ ก่อนจะค่อยๆ ขยายทำตามกันไป จากหลังเดียวเป็น 4 หลัง จาก 4 หลังเป็น 8 หลัง และปัจจุบันก็มีเป็น 10 หลังที่เขาประดับไฟกันแบบนี้นะคะ แม้บางบ้านเขาบอกว่าไม่มีเวลาทำยังไงก็มีการทำข้อตกลงร่วมกันค่ะ คือเพื่อนบ้านบ้านไหนเนี่ยที่มีกำลังเงินนะคะ แล้วก็กำลังเวลาก็มาช่วยมาประดับตกแต่งให้สวยงาม เรียกว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีที่น้อยกว่านี้เขาก็ยอมกันไม่ได้ค่ะ แล้วก็จะชื่นใจทุกครั้งเวลามีนักท่องเที่ยวออกปากชมความสวยงามของแสงสีที่จัดแสดงไว้ แต่ว่าปัญหาเดียวที่เจอก็คือบรรดาบ้านแถวนี้เนี่ยบิลค่าไฟก็จะแพงกว่าปกตินิดนึงในช่วงบรรยากาศคริสต์มาสแล้วก็ช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ